สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Tiny Tan Channel นะคะแตนก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยคงจะ สบายดีกันเนาะสำหรับแตนเนี่ยทุกอย่างก็ โอเคเลย แล้วก็วันนี้เนี่ยเป็น2-3 วันหลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ ก็อยู่ในช่วงของการ ลุ้นกันนะคะแตนก็เลยอยากจะพักเบรกนะคะจากการดูข่าวแล้วก็มาทำวิดีโอสนุกๆแชร์กับเพื่อนๆนะคะสำหรับวิดีโอในวันนี้เนี่ยจะเป็น video tag ที่มีชื่อว่า กระเป๋า 1 ใบในแต่ละฤดูกาลนะคะ หรือว่า choosing a handbag for each season นะคะก็แตนเนี่ยเห็นยูทูบเบอร์ทางฝรั่งเขาทำขึ้นมาค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ แล้วก็แตนเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะว่าใครเป็นคนสร้างแท็กนี้ขึ้นมา แต่ว่าเห็นว่าเป็นแท็กที่สนุกดีก็เลยอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆเนาะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งผ่านเข้ามาชมวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกแตนเนี่ยก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของแบรนด์เนมเนาะ การแชร์กระเป๋า การเห่อแกะกล่อง การรีวิว การเปรียบเทียบนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบอะไรที่เป็นสไตล์นี้แนวนี้นะคะ เรื่องของ แบรนด์เนมก็สามารถกดติดตามกันได้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราตามไปชม video tag กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกฤดูแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นฤดูที่แตนเนี่ยกำลังเจออยู่ในตอนนี้นะคะ ที่อเมริกาก็คือฤดูใบไม้ร่วงนะคะ หรือว่า fall นั่นเองนะคะ ก็สำหรับกระเป๋าที่แตนจะเลือกนะคะ ใช้ในฤดู fall ก็เป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหลุยส์วิตตอง Dauphine MM อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ติดตาม IG ของแตนเนี่ยก็จะเห็นว่าแตนเนี่ยหยิบจับตัวนี้มาใช้ค่อนข้างบ่อยนะคะ บางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้ถ่ายรูปลง IG เสมอไป แต่ว่าตั้งแต่ที่เข้าฤดูใบไม้ร่วงมาเนี่ยแตนก็ใช้เขาบ่อยจริงๆเนาะ อย่างที่เพื่อนๆเห็น detail ของเขาคือสีของเขาอะมันได้เลยนะคะสำหรับฤดูใบไม้ร่วงเนาะ มันก็เป็นแบบโทนสีน้ำตาลนะคะ โทนออกอมแดงหน่อยๆนะคะ โทนสีแบบเป็นเขาเรียกอะไรอะสีคอนยักอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นตัวที่ใช้ดีมาก แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นถือว่าเป็นลูกรักของแตนอีกตัวหนึ่งเนาะ ก็ เป็น reverse monogram แต่ว่าเป็น reverse ที่เป็นสีที่สวยมากนะคะ มากับสายสะพายตัวที่เป็นโซ่ด้วยนะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยแตนไม่ค่อยได้ใช้เขาก็เลยถอดออกนะคะ แตนจะชอบใช้กับสายสะพายที่เป็นหนังมากกว่า แล้วก็สามารถปรับเป็นสายสั้นสายยาวได้นะคะ คือสะดวกสบายมาก น้ำหนักเบานะคะ จุของได้เยอะไม่ต้อง downsize โดยเฉพาะในช่วงอากาศหนาวๆเนี่ยบางทีแตนก็อยากพกเป็นพวกผ้าพันคอบางๆ ติดตัวด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ มีน้ำหนักเบาใช้ง่ายมากนะคะ ด้านในก็จะมี 3 ช่องนะคะ สัดส่วนแล้วก็ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นช่องซิปนะคะ เราก็สามารถใส่อะไรที่เราต้องการความปลอดภัยเป็นพิเศษ เป็น microfiber lining นะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าด้วยนะคะ ตัวนี้ฟังก์ชันการใช้งานแบบดีมาก แล้วก็ตัวเปิดปิดเนี่ยก็เป็นแบบแม่เหล็กนะคะ เป็น magnet แบบนี้ค่อนข้างมีความแข็งแรงนะคะ ด้านล่างก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ เป็นตัวที่แตนเนี่ยหยิบจับมาใช้ค่อนข้างบ่อย เพราะฉะนั้นก็คิดว่ากระเป๋าตัวนี้เนี่ยเหมาะที่สุดแล้วสำหรับฤดูใบไม้ร่วงหรือว่า fall นะคะ ไม่มีตัวไหนที่จะเหมาะมากไปกว่านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะสำหรับตัวต่อมานะคะ เราจะมาต่อกันที่ฤดูหนาวนะคะ หรือว่า winter นั่นเองนะคะ ก็ช่วงนี้เนี่ยก็อากาศก็เริ่มเย็นลงแล้วนะคะ แต่ว่ารัฐที่แตนอยู่เนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้หนาวมากนะคะ เหมือนกับทางฝั่งอเมริกาตอนเหนือเนาะอย่างเมื่อก่อนแตนอยู่นิวยอร์กเนี่ยคืออากาศคือก็จะหนาวเย็นมากกว่าที่นอร์ทแคโรไลนามากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นกระเป๋าที่แตนจะเลือกนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ติดตามแตนมาสักพักเนี่ยก็จะรู้ว่าแตนเนี่ยคือชอบใช้เขามากแล้วก็พูดถึงเขาค่อนข้างบ่อยนะคะ ถือว่าเป็นกระเป๋าที่แตนจะชอบหยิบจับมาใช้ในช่วงหน้าหนาว แล้วก็ได้มาเนี่ยเมื่อช่วงพฤศจิกาปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ใช้แบบว่าสมบุกสมบันเลยนะคะในช่วงอากาศหนาวๆปีที่แล้ว ก็ตัวนี้จะเป็น YSL Lulu Puffer เนาะก็เป็นกระเป๋าที่มีลักษณะเป็นเหมือนลักษณะเป็นหมอนนะคะ มีความนุ่มนะคะ เป็นอะไรที่แตนแบบชอบมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสีดำหนัง lamb แล้วก็สายสะพายเนี่ยถือเป็นสายคู่ได้นะคะ ปรับเป็นสายเดี่ยวแบบนี้ก็ได้นะคะ ฟังก์ชันการใช้งานของเขาก็ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่มากับโลหะที่เป็นสีเงินนะคะ คล้ายๆกับเงินรมควันนะคะ แต่ว่าก็คือแบบไม่ได้ดำมากนะคะ น้ำหนักก็คือไม่ได้หนักนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เบามากจนเกินไป แต่เนี่ยชอบความเป็นแบบว่าหมอนหมอนนุ่มๆของเขาเนาะ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบกระเป๋าตัวนี้ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยแตนคือแบบชอบมาก แล้วก็ plan ที่จะใช้ในช่วงอากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ แตนว่าเขาเหมาะดีเนาะ อย่างที่แตนพูดไปในข้างต้นว่าตัวเองเนี่ย ไม่ได้อยู่ในรัฐที่แบบว่าหนาวเย็นมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นแตนก็ไม่ได้แต่งตัวที่เป็นแบบว่าใช้แบบโค้ทที่เป็นตัวหนาๆใหญ่ ๆนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าแตนใช้โค้ทที่เป็นตัวหนาๆใหญ่ ๆ แล้วก็ถือกระเป๋าตัวนี้ไปด้วยเนี่ยมันจะ overwhelming นะคะ ก็คือมันจะดูแบบเยอะมากจนเกินไปดูเทอะทะอะไรเงี้ย แต่ว่ารัฐที่แตนอยู่อย่างที่บอกไม่ได้หนาวมาก เพราะฉะนั้นแตนก็จะมีใส่เป็นคาร์ดิแกนแบบนี้นะคะ บางๆ มีใส่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตบางๆนะคะ เพราะฉะนั้นถือกับกระเป๋าตัวนี้คือเหมาะมากนะคะ เป็นตัวที่แตนใช้บ่อยปีที่แล้ว แล้วก็ plan ที่จะใช้หน้าหนาวปีนี้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้ด้านล่างนะคะ จุของได้เยอะเดี๋ยวแตนให้ดูด้านในนิดนึงเนาะ ด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แตนก็จะใส่เป็นพวก airbag เอาไว้นะคะ จุของได้เยอะตัวนี้ใส่เป็นพวกผ้าพันคอ ใส่เป็นพวกเสื้อคาร์ดิแกนบางๆได้นะคะ ในช่วงอากาศหนาวๆเนี่ยแตนจะพกของเยอะหน่อยนะคะ เยอะกว่าในช่วงอากาศร้อนๆนะคะ แล้วก็มากับตัว แม่เหล็กเปิดปิดนะคะ ค่อนข้างมีความแรงแล้วก็ โลโก้ของเขาก็เป็น YSL นะคะ ถือว่าเป็นตัวที่แบบว่าน่ารักแล้วก็ใช้ดีสมที่คือมียูทูบเบอร์หลาย ๆ ท่าน พูดถึงนะคะ คนที่แตนติดตามคนหนึ่งก็คือเชสเอมี่นะคะจาก ฝั่งลอนดอนนะคะเขาเนี่ยจะชอบกระเป๋ารุ่น Puffer มาก ๆ แล้วก็เห็นเขาซื้อเพิ่มอีก 2-3 ชิ้นด้วยกันในปีนี้นะคะ ก็ถือว่าไม่ผิดหวังจริง ๆ เนาะแตนก็ plan ที่จะใช้แบบเยอะมากนะคะสำหรับกระเป๋าตัวนี้ในช่วง winter นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกระเป๋าตัวต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับกระเป๋าตัวต่อมานะคะ ที่แตน plan ที่จะใช้ในช่วง สปริงปีหน้านี้นะคะ ก็คือน่าจะประมาณช่วง เมษาพฤษภานะคะ แตนก็จะหยิบจับเขามาใช้ให้บ่อยกว่าเดิมนะคะ ก็ในวันนี้เนี่ยแตนก็ขอเลือกตัว Coco Top Handle ที่เป็นไซส์ small แล้วก็เป็นสีเบจนะคะ มากับตัว Top Handle ที่เป็นสีเบอร์กันดี้แล้วก็ทำมาจากหนังตะกรวดนะคะ ก็เพื่อนๆเนี่ยคงจะแปลกใจว่าทำไมแตนยังพูดถึงตัวนี้อยู่นะคะ ทั้งๆที่ได้ประกาศขายไปแล้วในช่วง vlog sale ที่ผ่านมาเนาะจริงๆเนี่ยแตนก็ประกาศขายนะคะ แต่ว่าคือ โดยส่วนตัวเนี่ยก็คือมีความ ค่อนข้างลังเลใจนิดนึง2จิต2ใจนะคะแตนก็เลยคิดว่าถ้าขายได้ก็คือโอเคนะคะ แต่ว่าถ้าขายไม่ได้ก็คือไม่เป็นไรก็คือแตนก็ plan ที่จะใช้น้องเขาต่อไปนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นชิ้นที่น่ารักมาก แต่ว่าอย่างที่แตนบอกคือโดยส่วนตัวเวลาขายกระเป๋าเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวเองไม่รัก ไม่ใช่ว่าเขาใช้ไม่ดีนะคะ แต่ว่าคือบางทีแตนไม่ค่อยได้หยิบจับมาใช้ แล้วก็แตนเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ร่ำรวยอะไรมากมายนะคะ ที่จะคือซื้อกระเป๋าอะไรเมื่อไหร่ก็ได้ โดยที่ไม่ต้องขายกระเป๋าของตัวเองออกไปนะคะ มันเหมือนกับแตนอยากจะขายเพื่อที่จะซื้อตัวอื่นมาใช้นะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้ตัวนี้จริง ๆ อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าที่นำมาพูดถึงในวิดีโอในวันนี้ก็คือคิดว่าถ้าเกิดว่าตัวเองขายไม่ได้นะคะ ก็กะว่าสปริงปีหน้าเนี่ยจะหยิบจับมาใช้ให้บ่อยเนาะเดี๋ยวแตนให้ดู detail ของเขานิดนึงนะคะ สี dark beige คือสวยมากสภาพก็คือ 9.5 เต็ม 10 นะคะ เหมือนใหม่เลยนะคะ แตนใช้ของทนุถนอมมากระมัดระวังมากนะคะ รูปร่างก็ไม่ได้มีการเสียรูปร่างแต่อย่างใดยังคงสวยงาม ด้านหลังก็มากับกระเป๋านะคะ โซ่สายสะพายเนี่ยมีความยาวเหมาะมากนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้เห็นในคลิป แตนก็จะถือให้ดูด้วย ก็เหมาะมากสำหรับคนที่มีความสูงประมาณ 160 อย่างแตนเนาะสายก็คือถอดออกได้ด้วยค่ะแล้วก็ถือเป็นมือถือหิ้วธรรมดาเลยนะคะ เป็นตัวที่น่ารักด้านล่างก็มากับหมุด4ตัวนะคะ เป็นประมาณนี้คือสวยงามมากนะคะ เหมาะนะคะ ถือกับลุคการแต่งตัววันนี้ก็ยังได้อยู่นะคะ เพราะว่าเป็นสีค่อนข้างกลางๆเนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมากับตัว ทองที่เป็นทองแบบว่าเก่าๆหน่อยนะคะ เป็น antique gold เนาะด้านในก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ 2-3 ช่อง compartment นะคะ แต่ว่ามันจะมีช่องกลางที่เป็นซิปนะคะ ก็เป็นตัวนี้เนี่ยเป็นหนังทั้งใบนะคะ แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันว่า Chanel เนี่ยเขาไม่ได้ทำตัว Exotic Skin แล้วนะคะ ก็คือทำมาจากหนังตะกรวดเนาะ ก็คือถือว่าเป็นตัวที่ rare นะคะ นั่นก็เป็นเหตุผลที่แตนเนี่ยขายเกินราคา retail นะคะ ก็มีเพื่อนๆแบบติงเข้ามาเหมือนกันเนาะว่าทำไมขายแพง แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเข้าไปเช็คดูใน eBay นะคะ หรือว่าในเว็บไซต์มือสองต่างๆ reseller ต่างๆเนี่ย ถ้าเป็นอะไรที่เป็นชิ้น rare นะคะ เป็นหายาก เป็นตัวที่แบรนด์ไม่ได้ผลิตแล้วเนี่ย ราคาก็จะสูงขึ้นตามธรรมดานะคะ ถือว่าเป็นราคาตลาดนะคะ ถือว่าเป็นโชคของคนที่ซื้อมาเก็บ แล้วก็สามารถที่จะเป็นชิ้นการลงทุนได้นะคะ ขายได้ราคาดีในอนาคตนะคะ ก็เป็นธรรมดาของการค้าขายนะคะ ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ ก็เป็นนะกระเป๋าที่แตนเลือกที่จะใช้ใน ฤดูสปริงนะคะ หรือว่าฤดูใบไม้ผลินะคะ ในต้นปีหน้าของแตนนะคะที่อเมริกานะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่ารักอีกตัวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกระเป๋า ในฤดูสุดท้ายก็คือฤดูร้อนนะคะ หรือว่าซัมเมอร์นั่นเอง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ สำหรับตัวต่อมานะคะ เราก็จะมาดูกันที่ฤดูสุดท้ายนะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋าใบสุดท้ายที่แตนจะแชร์กับเพื่อนๆในวิดีโอนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Palm Spring Mini Backpack จากหลุยส์วิตตองนะคะ ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาเป็นกระเป๋าที่เหมาะกับอากาศร้อนจริงๆเนาะ เนื่องจากว่าความเล็กของเขาความกระทัดรัดนะคะ แล้วก็พกง่ายใช้ง่ายอย่างที่แตนเคยพูดในช่วงอากาศร้อนๆเนี่ยแตนจะไม่ถืออะไรเยอะแยะมากมาย ก็จะถือแบบนะเป็น card case นะคะ เป็นกระเป๋าบางๆ เป็นโทรศัพท์ เป็นลิปสติก แล้วก็เป็นแป้งตลับแค่นั้นเองนะคะ ที่แตนพกแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นตัวที่หยิบจับมาใช้ง่าย ตัวนี้จะเป็น canvas แล้วก็มากับหนัง สีดำนะคะ ที่เขา treat มาแล้วก็ใช้ง่ายสะดวกสบายนะคะ ด้านล่างก็เป็นแบบนี้แล้วก็ มันจะมีตัวสายสะพาย 2 ชิ้นที่สามารถปรับเป็นเป้นะคะ ตามชื่อของเขาเลยเนาะเป็น backpack แต่ว่าโดยส่วนตัวแตนเนี่ยคือไม่ใช่คนที่จะชอบถือกระเป๋า backpack นะคะ คิดว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับอายุเท่าไหร่นะคะ แตนชอบถือเป็นสะพายข้างแล้วก็ cross body ตัวนี้น้ำหนักเบานะคะ ถือว่าเป็นตัวที่เหมาะกับฤดูร้อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจะไปเที่ยวแบบสวนสนุกนะคะ สวนสาธารณะก็คือ cross body ได้แบบสบายๆอะไรอย่างนี้นะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ แตนก็จะใส่เป็น air bag นะคะ เป็นถุงพลาสติกเอาไว้นะคะ เพื่อให้กระเป๋าอยู่ทรง แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะคะ ที่ซิปเนี่ยเปิดอยู่ด้านนอกนะคะ เพราะฉะนั้นการเปิดปิดเข้าออกง่ายสะดวกสบายนะคะ ถือเป็นแบบมือถือหูหิ้วได้นะคะสะพายข้างสะพาย cross body ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่แตน plan ที่จะใช้ในช่วงซัมเมอร์นะคะ ให้บ่อยที่สุดเพราะว่าอยากจะให้คุ้มค่ากับเงินที่ลงทุนไปนะคะ เมื่อก่อนตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างหายากนิดนึงเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ในเว็บไซต์ของหลุยส์วิตตองก็ค่อนข้างที่จะหาง่าย มากกว่าเดิมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นตัวที่แตนแนะนำเลยนะคะสำหรับ Palm Spring Mini Backpack ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ดีมาก แล้วก็แตนเนี่ย plan ที่จะใช้น้องเขาในช่วงฤดูร้อนนะคะ ให้เต็มที่ไปเลยนะคะ แล้วนั่นก็เป็นกระเป๋าตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ที่แตนอยากจะแชร์กับเพื่อนๆใน video tag นี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะถูกใจนะคะกับการรับชมวิดีโอนี้ของแตนนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบยังไงเนี่ยก็ อย่าลืมกดไลค์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังใหม่อยู่ก็อย่างที่บอกแตนเนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องของ luxury brand name นะคะ ก็ไม่ได้เป็นการมาโอ้อวดหรือว่าอะไรแต่อย่างไรเนาะแต่ว่าแตนเนี่ยคือเป็นคนที่ชอบในเรื่องของกระเป๋านะคะ เป็นคนที่มี passion นะคะ สะสมแบรนด์เนมมานะคะ ก็แชร์เท่าที่ตัวเองมีนะคะ ก็ไม่ได้แบบว่าตัวเองก็คือไม่ได้เป็นคนแบบร่ำรวยอะไรมากมายนะคะ ก็เท่าที่แตนมีอยู่แตนก็คือพึงพอใจก็เลยอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆเผื่อว่าวิดีโอเนี่ยจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ให้ความสนุกกับเพื่อนๆนะคะ ให้ความเพลิดเพลินนะคะ ก็นะหวังว่าจะได้รับกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แตนก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนเนาะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บาย.